สวัสดีครับ วันนี้ผมมาแถวเลียบด่วนนะครับ หรือที่เราเรียกว่าเลียบทางด่วนรามอินทรานะครับ ซึ่งจุดนี้นะครับตรงถนนลาดพร้าวที่แนวรถไฟฟ้าสายสีเหลืองตัดผ่านนะครับ ซึ่งตอนนี้ได้มีการวางแนวเส้นทางรถไฟฟ้าพาดผ่านทางด่วนแล้วนะครับ เนี่ยครับนี่คือจุดตรงกลางนะครับ ซึ่งมีเสาตอม่อรองรับแนวเส้นทางอยู่นะครับ ซึ่งจะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ จะไปเชื่อมกับสถานีรถไฟฟ้าสายสีเหลืองสถานี เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ นั่นแหละครับ สถานี เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีความคืบหน้าไปเยอะแล้วเหมือนกันนะครับ ซึ่งเราจะเห็นโครงสร้างหลังคาแล้วนะครับ และตรงที่รถเลี้ยวนี้ก็จะไปทางเลียบด่วนนะครับ ซึ่งจากสถานี เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ ก็จะเป็นแนวเส้นทางรถไฟฟ้าพาดผ่านทางด่วนนะครับ ไปตรงสถานีลาดพร้าว แปดสิบสาม หน้า อิมพีเรียลลาดพร้าวนะครับ หรือบิ๊กซีลาดพร้าวนั่นเองล่ะครับ เนี่ยครับ สถานีหน้าบิ๊กซีลาดพร้าวนะครับ ซึ่งตอนเย็นก็จะมีตลาดนะครับ ตอนเช้าก็มีนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ